วันนี้วันที่3 กุมภานะคะ นี่คือผิวพลอยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มีไฟตรงนี้ดวงหนึ่ง ก็สว่างแหละ <laughs> ก็สว่างแหละ ก็รอยแผลเป็นนะคะ เดี๋ยวอันนี้พลอยจะอัปโหลดเอาไว้เลยเนาะ ก็มีรอยแผลเป็นตรงนี้ พลอยทำหน้าอกนะคะ เดี๋ยวเล่าเดี๋ยววันไหนๆวันนี้ก็แบบอัดคลิปแล้วเนาะพลอยเล่าประสบการณ์ตอนทำหน้าอกให้ฟังเอาปะ โอ้ย ก็คือว่าพลอยอยากทำหน้าอกใช่ไหมคะพลอยทำหน้าอกทั้งหมด5ครั้งพลอยทำที่เมืองไทยทั้งหมด4ครั้ง ครั้งแรกเลยอ่ะพลอยทำตอนอายุ19แล้วคือความผิดพลาดมันเกิดจากครั้งแรกเลย จริงๆมันไม่ใช่ความผิดพลาดอะค่ะ ด้วยความที่แบบเราบอกคุณหมอว่าเราอยากได้เล็กๆ คัพบี เพราะว่าพลอยเป็นคนตัวเล็กมากๆ แล้วก็พอทำมาปุ๊บคุณหมอเขาบอกว่าเขาไม่มีแบบคัพเล็ก จะทำแล้วก็ทำใหญ่ๆไปเลยอะไรเงี้ย เนี่ยแหละอีโก้เนาะ อีโก้ เสร็จปุ๊บก็ไปทำใช่ไหมคะ พอทำออกมาปุ๊บ มันสวยนะคะ แต่มันใหญ่ไป เราก็เลยโอเคข้ามอันแรกไปเลยเนาะ แล้วก็ แต่อันแรกอ่ะเขาบอกเรามาตลอดว่า 350 ถูกไหมคะ แล้วเราก็มาแก้ครั้งที่2ตอนอายุ21 21 ประมาณนั้นนะคะ ตอน 21 ก็มาแก้หน้าอกเสร็จแล้วปุ๊บก็ทำมาเป็นเล็กเลย แล้วพอมันสวยนะคะ สวยมากแก้กับอาจารย์ ซึ่งอาจารย์หมอทุกวันนี้ท่านเลิกผ่าตัดไปแล้วนะคะ เพราะท่านแบบอายุมากแล้วอะค่ะ แล้วก็ เป็นคุณหมอคนเดียวที่พลอยแบบว่าคิดว่านะคะ เป็นคุณหมอที่ทำที่ในไทยที่ดีมากๆ ตอนแรกเราบอกว่าเราอยากได้คัพบีประมาณ200 250อะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนที่คุยกันไว้ปุ๊บ แต่พอทำเข้าไปจริงปุ๊บ ออกจากห้องผ่าตัดมาปุ๊บ แกใส่ไป180แกเปลี่ยนให้เราเองเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็สวยมากๆ พอดีตัวมากๆ แล้วพลอยก็มาเสีย จังหวะอีกทีนึงก็คือตอนที่หลังเกิดเรื่องหลังเกิดเหตุที่พลอยทำที่แบบที่หน้าใช่ไหมคะ แล้วแบบอย่างที่ออกข่าวไปว่าแบบทางโรงพยาบาลนะคะ เขากลัวแบบว่าเรา คือเขาก็ชดเชยแหละ ต้องบอกว่าเขาพยายามที่จะชดเชยแหละ เราก็รับไว้เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะไม่ได้อะไรชดเชย ซึ่งคิดผิดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นอารมณ์อ่อนไหวอ่ะ ใครพูดอะไรมันก็แบบมันก็ง่ายไปหมดเลยแบบเสียง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่อนไหวอ่อนเอ็นง่ายมากๆ แล้วก็สรุปพลอยตัดสินใจทำรอบที่3ทำคุณหมอคนที่ทำหน้าพลอยพังแหละ สรุปทำหน้าอกพลอยพังด้วย แผลเป็นที่จักแร้ก็แบบกรีดมาน่าเกลียดมาก แล้วก็นมนะคะหน้าอกแข็งมากๆ แข็งแบบ แข็งถึงขั้นนวดจนเอ็นข้อมืออักเสบอะเอ็นทั้งสองข้างเลยอะข้อมืออักเสบ แล้วก็ ต้องทำเรื่องผ่าออกผ่าใหม่ เขาก็เปลี่ยนหมอให้ แล้วก็เปลี่ยนซิลิโคน แล้วก็เปลี่ยนขนาดไปเป็นใหญ่กว่าเดิม เหตุผลที่เราทำครั้งที่3อย่างที่บอกไปอะค่ะ เรากลัวแบบว่าเราไม่ได้อะไรชดเชย เข้าใจ feel พลอยปะแบบ เขาชดเชย เราก็กลัวว่าแบบเราจะไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันคิดผิดมากเลยนะคะพลอยอะโคตร โง่เลยอะจริงๆ ตัวเองโง่มากๆ คือ โง่อะเป็นคนโง่ ก็รู้ว่าเขาทำแบบทำหน้าเสียแล้วแบบเขาจะทำหน้าอกสวยมันก็คือมันก็ยากแล้วอะ แต่ก็ เนาะ ก็หลายๆอย่างเอาเป็นว่าหลายๆอย่างหลายๆสิ่ง แล้วก็พอทำออกมาค่ะ สรุปไปแก้ครั้งที่4ไปแก้ครั้งที่4แก้กับคุณหมออีกท่านหนึ่งคุณหมออีกท่านหนึ่งเขาก็แก้ให้เรียบร้อยเปลี่ยนหน้าอกเป็นคนละยี่ห้อแล้วก็ใหญ่ขึ้น ซึ่ง หลังจากแก้มาใช่ไหมคะ อันแรกเลยที่แบบออกจากห้องผ่าตัดมาแล้วก็ผิดแล้วอะที่แบบไม่ได้คุยกันไว้ก็คือ เราบอกเขาว่าเราผ่าแผลที่เดิมก็คือตรงรักแร้ใช่ไหมคะ เราไม่อยากมีแผลเป็นที่อื่น สรุปเขาผ่าแผลใต้หน้าอกมาให้แบบยาวมากๆ ยาวสุดตัวพลอยเลยอะ แล้วก็สองข้างหน้าอกพลอยไม่เหมือนกันนะคะ รอยแผลเป็นสองข้างไม่เหมือนกัน รวมถึงทั้งหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ก็รวมถึงจากนั้นอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ รอยแผลเป็นตรงใต้หน้าอกพลอยอะมัน หน้าอกพลอยด้านขวาอะค่ะ มันทะลุ มันทะลุ มันมีรอยมันเป็นรูทะลุออกมานะคะ ซึ่ง อันนี้พลอยเข้าไปถามเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้พลอยนะคะ เขาเย็บปิดรูนั้นให้พลอย ซึ่ง ตอนที่เขามาออกข่าวเรื่องพลอยอะเขาก็มาบอกว่ามันเป็น อันนี้เขาพูดนะคะ มันเป็นไหมที่แบบอยู่ใต้ผิวพลอยที่เขาเย็บไว้ มันทะลุ มันเป็นไหมที่ดึงออกไม่หมด ซึ่งพลอยไม่ทราบจริงๆว่าไหมนั้นเอาไว้ทำอะไร แล้วก็ ทำไมถึงอยู่ในหน้าอกพลอยอ่ะหลังจากนั้นมาไอผลกระทบจากครั้งที่4เนี่ยนะคะมันเยอะก็คือว่ารอยแผลเป็นสองข้างเนี่ยมันใหญ่มากแล้วก็ยาวสุดตัวเลยแล้วก็สองข้างเย็บไม่เหมือนกัน พลอยก็ไม่เข้าใจว่าฝีเข็มเนี่ยต้องบอกก่อนว่าฝีเข็มของคุณหมอเนี่ยมันก็เหมือนแบบลายเซ็นลายมือ หมอที่มีฝีเข็มที่สวยมันก็จะต้องสวยทั้งสองฝั่งคือถ้าเกิดหมอเป็นคนเย็บอะนะ รอยหน้าอกของพลอยอะค่ะสองข้าง มันไม่เหมือนกันทั้งสองข้างเนี่ยไม่เหมือนกันรอยเย็บไม่เหมือนกันแล้วก็ด้านขวาค่ะจะมีปัญหาก็คือที่พลอยบอกไปเมื่อกี้ก็คือว่ามันทะลุ หนึ่งเลยมันทะลุสองมันเป็นริ้วอะค่ะมันเป็นรอยชั้นระหว่าง ชั้นเนื้อเรากับชั้นซิลิโคน ก็คืออันนี้แก้ไม่ได้ปัจจุบันก็แก้ไม่ได้ แล้วก็พลอยก็มีโอกาสที่ถอดออกนะคะที่ถอดออกเพราะว่ามันเคยมีการอักเสบตอนนั้นที่ทะลุใช่ไหมคะเราไม่รู้ว่าเขาใช้ซิลิโคนอะไรให้เราซิลิโคนเก่าหรือซิลิโคนจากไหนหรือซิลิโคนอะไรมันถึงทะลุ แล้วเราก็ไปที่ประเทศเกาหลีใต้ไปพร้อมกับทำหน้าเนี่ยแหละค่ะพร้อมกับอันที่แก้หน้าเราก็ได้แบบแก้หน้าอกไปด้วยซึ่งราคาค่อนข้างสูงมากๆแต่ว่า นิ่มมากเลยค่ะแล้วก็ พลอยคิดว่ามัน พลอยคิดว่ามันทำได้ขนาดนี้ค่ะก็ดีมากแล้วเพราะว่าพลอยจะบอกว่าการที่ใส่ซิลิโคนใหญ่อะค่ะมันเสียจังหวะตอนที่ครั้งที่4เขาอะวางไว้ใต้ชั้นหนัง ไม่ได้ใต้กล้ามเนื้อให้เรา แล้วก็มันทำให้หนังเรายืดอะค่ะเพราะว่าเขาใส่เข้าไปใหญ่เกินไปหนังมันก็ยืดแล้วพอเราจะไปลดขนาดมันนะคะมันก็หนังมันจะย่นนะคะหนังมันจะเหี่ยวซึ่งมันก็จะต้องตัดเย็บแต่ว่าพลอยไม่ได้เลือกวิธีการตัดเย็บ เท่ากับว่าปัจจุบันพลอยไปใส่ให้มันเล็กลง เท่ากับว่าที่พูดมาทั้งหมดเลยนะคะประสบการณ์นี้ครั้งที่2ดีสุดคุณหมอเก่งที่สุด เก่งที่สุดโดยที่วิเคราะห์แล้วก็เลือกซิลิโคนให้เราดูขนาดให้เรา แล้วมันผิดที่สุดคือผิดตั้งแต่ครั้งแรก คุณหมอบอกเรามาตลอดว่า350 ซีซีใช่ไหมคะเราก็เลยจำว่า350 ซีซีถ้าเราอยากให้เล็กลงจากตรงนั้นมันก็สัก200 250หรือ220อะไรประมาณนี้มันคงโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่มันผิด หมดเลยค่ะคือพลอยมาเห็นซิลิโคน ของตัวเองอะค่ะตอนที่ถอด แล้วโง่ไม่โง่ก็คือซิลิโคนอะอยู่กับเราต้องนานแล้วเราก็ไม่ดู เพิ่งมาดูเมื่อไม่นานนี้เองค่ะว่าซิลิโคนเขียนว่า250คือ250เทียบกับตัวพลอยก็คือมันก็ใหญ่แล้วอะเพราะพลอยตัวเล็กมากๆค่ะช่วงตัวพลอยเล็กมาก ช่วงตัวพลอยเล็กอะเป็นคนช่วงตัวเล็กอะ อธิบายยังไงดีอะคือลำตัวพลอยช่วงตัวพลอยมันเล็กมากๆค่ะ ถ้าถามว่าตอนนี้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีไหม มันก็ต้องพอใจเพราะว่าพลอยไม่อยากเจ็บแล้วไม่อยากผ่าตัดแล้ว แต่ว่าถ้ามีโอกาส ได้แก้แล้วมัน ไม่อยากแก้แล้วเอาง่ายๆคือไม่อยากแก้ไม่อยากผ่าตัดไม่อยากทำอะไรแล้ว สรุปขอให้คลิปนี้เป็นหนึ่งบทเรียนนะคะ ไม่ว่าจะทำศัลยกรรมอะไรหวังว่าจะตัดสินใจให้ดีนะคะ แล้วก็คิดให้ดี การทำหน้าอกเล็กอะค่ะ คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าแบบคนไม่มีพอทำแล้วทำให้ใหญ่ไปเลย ข้อเสียก็คือเวลาที่เราทำใหญ่แล้วอะค่ะ หนังมันยืดไปแล้วอะเวลาที่เราจะอยากทำไซส์เล็กลงอะค่ะ มันก็จะมีภาวะเรื่องหนังยืด แล้วก็ด้วยอายุพลอยอย่างตอนครั้งแรกมาครั้งที่2อะค่ะ จาก 19 มา 21 มันก็ 19 20 21 ประมาณ 3 ปีใช่ไหมแล้วก็ครั้งแรกมันฝังใต้กล้ามเนื้อ แล้วก็ตอนนั้นอายุน้อยด้วย มันก็ยังไม่ยืดมาก นึกออกไหมคะ หนังมันยังไม่ยืดมาก แล้วแต่ว่าครั้งเนี้ย ครั้งที่พลอยทำเนี่ย ครั้งที่5เนี่ย มันทำมาแล้ว4ครั้ง มันมีการขยายยืดขยายยืดของหนังไปแล้วหลายรอบอะไรเงี้ย ซึ่งแล้วก็ด้วยอายุอานาอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีข้อจำกัดในการแก้ ไว้เดี๋ยวพลอยมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับซิลิโคนให้ดูพลอยมีตัวอย่างซิลิโคน2ผิว ผิวเรียบกับผิวทรายนะคะ ที่ยังอยู่ที่พลอยนะคะ เป็นของพลอยเองพลอยถอดมาจากตัวเองนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวให้พลอยมาทำให้ดูนะคะ จะมาตอนกลางคืนนี่แหละค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนมันมีสมาธิสำหรับพลอยในการอัดคลิปนะคะ แล้วก็เวลาพลอยพูดพลอยไม่ต้องตัดเลยพลอยอัพลงได้เลยพลอยมีสมาธิมากกว่า ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อีกนิดนึงนะคะ ลืมบอกไปว่า ก่อนจะทำอะไรก็คิดทบทวนให้ดีนะคะ เพราะว่าอย่างพลอยอะเวลามันย้อนกลับไม่ได้แล้ว แล้วก็สูญเสียโอกาสหลายๆสิ่งไปต้องเยอะ แล้วก็เสียเวลาด้วย แล้วก็เสียเงินเยอะมากๆในการรักษา เพราะฉะนั้นก็ก่อนทำอะไรคิดให้ดีนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีในการเลือกโรงพยาบาล แล้วก็ หลักๆเลยเลือกเอเจนซี่เลือกอะไรให้ดีแล้วกันนะคะ ก็หวังว่าจะได้สวยสมใจนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยที่สำคัญ